ครับสบายดีนะทุกคนวันนี้มาพบกับตองพวงเบาลาวสินเก่าสินเคยนะทุกคนนี่าจะมาได้เ,เข้านะทุกคนจะมาดีเข้าว่าเข้าบองนามอะคร ชีวิตบ้านบ้านแบบบ้านนอก,นนอกไม่นอกไม่น่าประมาณนะี่ตัวทีโบดีเนาะตัวที่เด็บสองคนเนาะได้สองสามคน បានកុំយន្តទៅពូលស្ព័រញាណាយសេតានាមនៃរបស់ខ្ញុំហោចទៅเนาะបងៗកំពុងវ៉ាទិញងាំเนาะខោនេះเนาะបងៗប៉ោធំមិតខោ ยดหุดมมือวานนู่นนี่นะนี่มันข้าวทเทาหุดมมือวานนะครับนี่เอาก็มาเอาออกจมพวกตัวนีน้ออกตัวนี้ให้มันยำน้ำเลยนี่ข้าวไข่ห้จะได้ประมาณนี้นะลองนับกัหน่หนึ่งสองสามสี่ 17, 19, 18, 1 20, 30 4 14เป่านี่จะมีเผ่าที่เผ่ามากนอนนี้บ่ใส่เปากนอนอยู่ให้นอนอยู่ให้8ยา9ยา ไก่ปัดยางแล้วกนอนนี่เป็ดที่เกิดส่งเดียวเนาะนี้ขาดใหญ่แล้วเป็ดเอามี11ตัวเนาะปะอยู่ให้ก่อจะกิน

ดีๆเลยอียเทียมึ่งนะครับใส่เป้าเนาะนี่นะน้องสาวกัเมียงราไปจับมนี้จะเป็นมกล้องเนาะกล้องกล้องกล้อง มเมนธรรมดาเลยทุกคนกอนเฮ็ดนี่เป็นแบบว่ารุ่นใหม่ในเฮ็ดว่าได้แล้วรุ่นใหม่นะสมัยใหม่ๆเป็นใหม่ในเฮ็ดว่าได้แล้วอาจจะเป็นคนเก่าเนาะสารเป็นเนาะนจะเป็นแอปเข้าที่มาเขา้า อาตัวมาเนะนี่ยเมาอย่างวะเขา่าพากันนอนทั้งสองตัวเนาะเฮ้ยตื่นสะดุ้งเนาะวางเดี๋ยวนี้ฮะเราจะใส่ตี่เนะาะทำปะสุขภาพของเราแล้วทุกคน จะาตีนเงียบให้มันเดบนี้นะีมันจะบอกาาจะเอาเยวแบบนี้หมันออกนียตีนเวเาจะเอาตีนเงียบก็ได้นะทุกคนเนาะขอภัยเนาะที่ว่าบจบิพอเียบห้อยเนาะทุกคนเนาะมันแ่วจริงจะแท้เนาะ นี่จะมเมนข้าวเต็บเนาะทุกคนเถอะขัาปล่าหลังจากเขาพัดเข้าเรียบรย้อยให้มันละเอียดเนาะพัดให้มันละเอียดเนดี่ยัดเกลือนะทุกคน พัดเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวนี้เนาะคือแบบนี้เนาะเอามาใส่แล้วก็มาตากอีกตากแล้วก็เงียบอีกเนาะเอาทินเงียบอีกเนทุกคนให้มันออกเนาะเพราะอันนี้เขามันออกจากห่วงเนานะนี่คือแบบนี้เนาะ นี่ก็พัดเข้าพัดนําเนาะล้วดูเก็่วเกี่ยวของบ้านเฮากับปะมานีเลเดพี่น้องอานปอีป่วยลํหวั่นองครองอีอะไไม่ จเจ้พัดเรียบร้อยก็มาใส่ข้อนเนาะทุกคนนึงนี่ใส่ข้อหลังจากใส่ข้อเต็มแล้วก็มาใส่เป่าเนาะใส่เป่าให้มันเต็มเรียบร้อยเขาก็เอาตอกเนเาะตอกมัดแล้วก็เอาไว้ปะปเ,เป็นระเบียบเรียบร้อยคือแบบนี้เนาะนี่นี่เป็นข้าวที่เขาพัดเรียบร้อยแล้วเนานี่นะ พอสะอาด,ดพร้อมเอากลับบ้านนะนาะเดี๋ยวนี้มันเรียบร้อยจะเอากลับบ้านบาดเดียวนเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะการพัดเข่าเราได้ห่าเป้านะี่บทมึงได้หาเป้าเนาะต้นซวยนี่ไปเก็บยาง,งบนหัว่าฝนตก ไปบริษัทไทยแล้คนเบิ่อมากคนตกแล้วก็ไปเก็บยางได้เดซัมก้อนคนคน,นี่เดนี้ก็ยามเลงแล้วเนาะคนตกก็หมอกเต็มเลยจะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเฮ้ยห้ลก็กจากไหนเป็นให้ล็กได้นี่นะ บานะเด้อบายบายบา